เรือเอกไพศาลชูวงศ์ผู้กองร้อยทหารพรานหน่วยที่537ขอรายงานบัญชีพล6สังกัด61จำหน่าย25คงไปลง
รองผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด และคณะตรวจเยี่ยมหน่วยขึ้นตรงพื้นที่จังหวัดตราด พร้อมมอบนโยบายเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้าน และพร้อมส่งเสริมการค้าการลงทุน ตลอดจนการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนครับ ที่กองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่ 537 บ้านท่าเส้น อำเภอเมืองตราด พลเรือตรีเธียรศิริ มนต์ไตรเวช รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พร้อมคณะนายทหารฝ่ายอำนวยการ เดินทางตรวจเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลในสังกัด ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนด้านจังหวัดตราด ที่มีชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา โดยมีนาวาเอกเลอศักดิ์ คชนันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธิน นาวาเอกสมรภูมิจันโท ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด นาวาเอกพานุพันธ์ศรีนวลหัวหน้าชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 เขาล้าน และกำลังพลในสังกัด ร่วมให้การต้อนรับ ในการนี้พลตรีเธียรศิริ มนต์ไตรเวชได้มอบสิ่งของเพื่อบำรุงฝันให้กับกำลังพล พร้อมกล่าวให้โอวาทแก่กำลังพลว่า ทหารต้องเป็นที่พึ่งของประชาชน ส่วนการปฏิบัติหน้าที่เน้นย้ำต้องเป็นมิตรกับประเทศเพื่อนบ้าน และเน้นย้ำให้ทหารยึดหลักตรงไปตรงมา และให้อยู่บนฐานของความถูกต้อง ที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงระหว่างประเทศ อีกทั้งนับเป็นเรื่องที่ดีที่จังหวัดตราดเป็นหนึ่งใน 5 จังหวัด ที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ และจะมีการยกระดับด่านชายแดนด้านจังหวัดตราดเพิ่มขึ้นนั้น นอกเหนือจากจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด จุดผ่อนปลนทางการค้าบ้านท่าเส้นตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราด ก็จะมีการยกระดับเป็นจุดผ่านแดนถาวรในเร็วๆนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างข้อตกลงความร่วมมือไทยกัมพูชา จัดทำคำแนะนำทางเทคนิค ในการสำรวจรายละเอียดภูมิประเทศ ก่อนที่จะมีการพัฒนาและยกระดับจุดผ่านแดนต่อไป ทั้งนี้รัฐบาลไทยและรัฐบาลกัมพูชา ได้ตกลงที่จะเปิดและยกระดับจุดผ่านแดนถาวร อีกทั้งเป็นการช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างกันในภาคประชาชน รวมทั้งส่งเสริมการค้า การลงทุน ตลอดจนการท่องเที่ยวตามแนวชายแดนมากยิ่งขึ้นครับ
รถแอร์เสียปะไม่น่าเสีย
ไม่เย็นนะ
เออ